FelinaCanino Natural Pet Food
Natural Pet Food แนะนำให้เพื่อนๆ ได้ทำความรู้จักกันหน่อยค่ะ
พี่อ้อนะจ๊ะ แก๊งน้องยอร์กบ้านพี่อ้อพี่นัทปกติธรรมดาแล้วอ้อเลี้ยงมาหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นร็อตไวเลอร์ไม่ว่าจะเป็นชิสุ เชาเชา แต่สุดท้ายก็มาจบที่ยอร์ก เขารักเราเขาตามใจเรานะอันนี้เราอยู่ไหนเขาอยู่นั่นพอเราลุกเขาก็จะคอยมองอ้าวไปไหนเหรอไปเที่ยวหรือเปล่าแล้วถ้าเห็นรถนี่ทุกคนก็จะเรียบร้อย กิจกรรมก็ส่วนมากเวลาใครเขาจัดงานอีเวนต์อ้อก็จะไป ก็คืออยากให้ เด็กๆมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอยากให้เขาเจอเพื่อนฝูงเจอ หลายๆอย่างให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างเป็นมิตรฉะนั้นอ้อถือว่าคือการฝึกอย่างหนึ่งของอ้อก็จะทำให้การควบคุมน้องหมาง่ายมากขึ้น
แล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ SingleProtein ได้อย่างไรเหรอคะ
รายการคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวให้มาชิมเพียบเลยแล้วเด็กๆก็ติดใจจนต้องไปตามหาซื้อตามงานต่างๆเพราะว่ามันมีความหลากหลายแล้วก็แบบเป็นก้อนมากกว่ายี่ห้ออื่นนะยี่ห้ออื่นมันเหมือนเละๆผสมผสมมานะ แต่ของยี่ห้อนี้รู้สึกเป็นชิ้นเป็นก้อนซึ่งแบบเลยมองว่าของสุนัขหรือของคนเนี่ยอันนี้ฟ้องด้วยภาพนะคะมันยอดเยี่ยมจริงๆใช่ไหมคะก็สั่งกันทีสี่ห้าโหลเพราะว่าเราให้กินตลอด
ต่อมื้อเนี่ยร่วมสิบกระป๋อง ก็ไม่พอลูกอยากกินเต็มที่เลยไม่มีอั้นหมดเติมหมดเติม
เรื่องโภชนาการสำหรับสุนัขมีความสำคัญกับบ้านนี้หรือเปล่าคะ
เรื่องโภชนาการสำหรับเด็กๆเนี่ยถามว่ามีความสำคัญไหมก็ต้องตอบว่ามีความสำคัญเพราะว่า จากที่เราเคยเลี้ยงแบบผิดๆมาก็คือคนกินอะไรหมาก็กินแบบนั้น ซึ่งผลที่ได้ก็คือลูกป่วยสุขภาพไม่ดีอายุไม่ยืนแต่พอมาเจนหลังๆเนี่ยพอเราเริ่มรู้แล้วเราเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเราก็คือให้ลูกกินอาหารคลีนที่แบบไม่มีการปรุงแต่งแล้วก็เป็นพวกอาหารเสริมพวก SingleProtein สุขภาพเขาดีขึ้นแล้วเขาก็อายุยืนขึ้นอยู่กับเราได้นานขึ้นอย่างตอนนี้ พะแยงก็เพิ่งผ่าตัดมาเราก็จะให้ตัว ซิงเกิลโปรตีนเนี่ยเสริมเสริมตัวที่ป่วยตัวที่ไม่ป่วยก็มา enjoy ด้วยก็ยิ่งทำให้เราประทับใจมากยิ่งขึ้นไปอีก
จากที่เคยเลี้ยงแบบผิดๆ จนทำให้ลูกป่วย พอเริ่มรู้จึงปรับเปลี่ยนตัวเองให้ลูกกินอาหารที่ไม่ปรุงแต่งอย่างซิงเกิลโปรตีน สุขภาพเขาดีขึ้นอยู่กับเราได้นาน
FelinaCanino Natural Pet Food